ครับผมมื้อนี้ครัวเฮ็ดหยัง ชาแนล นะครับผม กะสิมา เฮ็ดข้าวผัด คลุกกะปินะครับ สะตอ ใส่ไข่นะครับ วัตถุดิบก็จะมีนะครับมื้อนี้ข้าวก็ ซื้อมานะครับ10 บาทครับผม ก็มีไข่2 ฟองนะครับผม แล้วก็มี สะตอนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ผัด ชะอมนะครับ ใส่ลูกชิ้น ที่ว่า EP ที่แล้วที่ว่าเฮ็ดไปนะครับกินบ่หมดนะครับ เก็บไว้ถ้าผัดคลุกใส่ข้าวสวยนะครับผม ก็ติดตามได้นะครับ ก็ บ่มีหยังมากมายครับเพราะว่ากับข้าวมันเฮ็ดไว้แล้วนะครับก็จะมีแค่ สะตออย่างเดียวนะครับ คือต้อง ผ่าครึ่งนะครับผม แค่นี้ครับบ่มีหยังมากครับผ่าครึ่งแบบนี้แค่นี้ ครับ ครับ ผ่าครึ่ง เป็นกับข้าวช่วงโควิดครับผม มีหยังในตู้เย็นก็ เปิดพ้อหยังก็จัดเลยครับ มีเหล้าก็กินเหล้ามีข้าวก็กินข้าวครับ พอดีตุนไข่ไว้หลายตุนสะตอไว้หลาย ก็เลย พอได้มีแนวอยู่แนวกินครับผม วิถี คนอีสานในเมืองครับผม ช่วงนี้ก็ โควิดระบาด ก็พี่น้องก็ระวังตัวกันเด้อครับผมแฟนคลับก็ได้ ครับผม แค่นี้ครับผมมีไข่แค่นี้ครับผม ครับส่ำนี้ครับ มีหยังหลาย มีข้าวครับผมสะตอ ไข่ปึ๊บ ตั้งกระทะ ผัดคลุกใส่กันเลยครับผมกินแบบ คิดว่าสิแซ่บแหละครับบ่รู้สิตั้งชื่อว่าเมนูหยังเดี๋ยวค่อยติดตาม EP-19 ครับผม ไปผัดกันเลยครับ ครับลุยเลยครับผม เมนูนี้ก็มีหยังหลายครับใส่น้ำมัน ครับผม น้ำมันก็บ่ต้องหลายครับนิดหน่อยพอ นะครับ รอให้ไฟร้อนครับ รอให้ไฟมันร้อนครับผม ตอนนี้ ไฟร้อน ไฟร้อนใส่ไข่เลยครับผม ใส่ไข่ไปเลย ฉีกออกนะครับ ใส่ข้าวเลยครับ เพื่อที่จะคลุกนะครับผม ต่อไปนะ ใส่เลยครับ กับข้าวที่เราผัด เหลือไว้นะครับผม เลย ยีหน่อยกันครับผม รู้ว่าเป็นแซ่บบ่ก็ต้องกินนะครับ ผัดคู่กะปิครับผม ยี่ครับผม ใส่รสดีหน่อยครับผม เอาไม่แซ่บ ใส่หลายครับผม ไป ปิดเลย ปิดไฟ ครับผม ร้อยครับผม มาครับผม ข้าวผัดกะปิคลุกสะตอนะครับ ใส่ลูกชิ้นนะครับผม ไอเอ็นนะครับ บ่รู้ว่าผู้ใดกินบ่กินนะครับ แต่ว่าผมว่าผมแซ่บแน่นอนครับผม ครับ ซีด ซีด มีซีด มีซีด สีสันสวยงามนะครับ ที่จะกินก็ขอจักกรึบไปเลยครับผม กรี ขอสักหนึ่งกรึบนะครับ ดีกรี กรึบหนึ่งครับผม แจ็คแดเนียลนะครับผม เฮ้ย สุดยอดนะ